ผมจะเข้าไปตีเลยนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยหยุดหยุด หยุด มึงได้เอาสมบัติไปเปล่า ฮะ โอ้ยมึงพูดเหรอ โอ้ย เปิดหน้ามันดิโอ้ยโอ้ย เฮ้ย หยุด สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบจคนเดินป่านะครับวันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยก็จะ มาตามหาโจรนะครับที่ขโมยสมบัติของคนลับแลนะครับพี่ๆนะก็เมื่อวานนี้เนี่ย คนเมืองลับแลเนี่ยก็ได้มาหาผมเนี่ยถึงหน้าบ้านเลยนะครับนะมาบอกผมนะว่าให้ไปตามหาจับโจรให้หน่อยนะเพราะว่า โจรเนี่ยขโมยทองคำไปนะพี่ๆนะไม่รู้ว่าใช่คนเดียวกับ ที่จับลูกคนลับแลไปหรือเปล่านะก็วันนี้เนี่ยผมนะครับได้เดินเข้ามาอยู่ในป่าไผ่นะพี่ๆนะก็จะลองมาดูนะครับไม่รู้ว่ามันเนี่ยได้ขโมยของคนลับแลไปหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันเนี่ยต้องการสมบัตินะครับพี่ๆนะก็โอเคทุกคนครับ วันนี้เนี่ยผมมาคนเดียวเลยนะครับนะส่วนน้องมอสเนี่ยไปเรียนนะพี่ตั๊กเนี่ยก็ไม่ว่างนะครับพี่ๆนะส่วนพี่ยินดาเนี่ยอยู่ไลน์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าไอ้กอลัมเนี่ยเป็นไงบ้างนะไปที่เมืองลับแลนะครับพี่ ผมก็เลยต้องมาคนเดียวนะครับพี่ๆครับไม่รู้ว่าจะเจอกันหรือเปล่านะผมได้เตรียมมีดมานะครับนะอยู่ในกระเป๋านะพี่ๆนะ ก็โอเคทุกคนครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปตามหากันเลยดีกว่านะครับก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปกันเลยดีกว่าครับผม นี่เลยนะ พี เอฟ ซี นะก็ ผมเนี่ยเข้ามาที่ป่าไผ่นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะป่าไผ่ที่นี่เนี่ย ผมเนี่ยเคยมาช่วยลูกสาวคนลับแลนะครับพี่ๆก็ไม่รู้ว่าไอ้โจรคนนั้นเนี่ย มันยังอยู่อีกหรือเปล่านะครับ ก็เมื่อวานนี้นะ คนลับแลเนี่ย มาบอกข่าวร้ายกับผมนะให้ช่วย ตามหาโจรนะเป็นโจรนะพี่ๆปิดหน้าปิดตานะครับ ผมก็เลยลองมาดูฝั่ง ป่าไผ่นะเพราะว่าผมเนี่ยเคยเจอโจรเนี่ย มาหลบอยู่แถวป่าไผ่นะครับทุกคน ก็วันนี้นะผมมาคนเดียวนะแต่ว่า ผมไม่ได้มามือเปล่านะ ได้เตรียมมีดมาด้วยนะอยู่ในกระเป๋านะครับพี่ๆนะป้องกันตัวนะทุกคน โอ้ต้นไม้ต้นใหญ่มากพี่พี่ ใหญ่จริงนะครับ โอ้ย อากาศเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ร้อนนะครับ นะ นี่นะครับทุกคนก็ ผมเนี่ยเคยมาช่วยลูกสาวคนลับแลตรงนี้เลยนะ น้องเนี่ยโดนมัดตรงนี้นะครับพี่ๆนะ ตรงนี้เนี่ยเคย มีโจรเนี่ยหมกตัวอยู่แถวนี้นะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยมัน ไปไหนนะครับพี่ๆผมคิดว่ามันเนี่ย น่าจะ ขโมย สมบัติของคนลับแลไปนะครับ นะน่าจะเป็นฝีมือของมันนะครับเพราะว่าผมดูในคลิปน้องมอนนะไอ้โจรเนี่ย เหมือนมันจะเจอที่ อยู่ของคนลับแลนะครับพี่ๆ ผมก็เลยลองมาดูฝั่งนี้ดูนะ ไม่รู้นะว่า ผมจะเจอหรือเปล่านะครับ อีกอย่างนะไม่รู้ว่ามันมันอยู่กันกี่คนนะครับพี่ๆนะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียง ใครก็ไม่รู้นะครับทุกคน ได้เสียงไหม ตอนนี้ผมได้ยินเสียงคนอายนะ ทุกคนตอนนี้ผมได้ยินเสียงคนอายนะครับ มันดังมาจากแถวข้างบนนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าในกล้องจะได้ยินหรือเปล่านะ ก็บอกเลยนะว่าผมเนี่ยมาคนเดียวนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียงคนอายอยู่ แถวๆนี้นะ ผมคาดว่า น่าจะเป็น โจรนะครับพี่ๆ เดี๋ยว ผมเนี่ยจะ ลองเดินหาดูบริเวณแถวนี้นะครับพี่ มันน่าจะอยู่ หลบซ่อนแถวนี้นะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมได้ยินเสียง คล้ายๆกับเสียงคนไอเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนั่งซุ่มดูแถวนี้นะ ไม่รู้ว่ามันเนี่ย จะกลับมาตรงนี้หรือเปล่านะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะหานั่งซุ่มดูนะครับ นี่เลยนะ ไม่รู้ว่าโจรคนนั้นเนี่ยจะกลับมาที่นี่หรือเปล่านะ โหเมื่อวานเนี่ย ผมเนี่ยตกใจมากนะ โอเคพี่ๆเดี๋ยวเรามามา นั่งรอกันตรงนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะกลับมาที่นี่หรือเปล่านะ โอเค ตอนนี้นะครับพี่ๆครับ ผมเนี่ย ก็ได้นั่งได้สักพักหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าผมได้ยินเสียง คนเนี่ยเดินมานะครับทุกคน ใครวะนั่นน่ะ ทุกคนเจอไหม นู่นนะนู่นนะ ไม่รู้ว่าพี่เจอหรือเปล่า ปิดหน้าปิดตานะครับพี่พี่ ผมคิดว่าน่าจะเป็นโจรนะพี่พี่นะ ตอนนี้เนี่ย ไม่รู้ว่ามันเนี่ยขุดอะไรของมันนะครับพี่พี่ ไปนู่นแล้วนะ เดี๋ยวผม จะถ่ายดูนะตอนนี้มันขุดอะไรของมันไม่รู้นะครับ ผมเนี่ยรอตั้งนานนะพี่พี่นะ นี่นะครับทุกคน เหมือนมันจะเอาอะไรมาฝังเลยนะพี่พี่ ไม่รู้ว่ามันเอาสมบัติเนี่ยมาฝังหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้เนี่ยมันขุดอะไรบางอย่างนะ มาฝังหรือว่ามาเอาไม่รู้นะพี่ๆนะ หรือว่ามันอาจจะฝังสมบัติก็ได้นะครับ เดี๋ยว ผมจะย่องไปนะครับ ผมจะเข้าไปตีเลยนะ เฮ้ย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 หยุดหยุด หยุด มึงได้เอาสมบัติไปเปล่า ฮะ โอ้ยมึงพูดเหรอ โอ้ย ทุกคน เปิดหน้ามันดิโอ้ยโอ้ย เฮ้ย หยุด อ่ะ โอ้ย เฮ้ยมึงหยุด ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย อ่า ทุกคน เมื่อกี้เนี่ย ผมกำลังจะเปิดหน้ามันเลยนะอยากจะรู้ว่าหน้ามันเนี่ยคือใครนะครับผมถามก็ไม่ยอม เขาไม่ยอมตอบผมเลยนะครับพี่พี่ ผมถามว่ามันได้เอาสมบัติไปหรือเปล่า โหเมื่อกี้เหมือนมันจะเอามีดเนี่ยควักออกมาเลยนะ ผมตีไปทีหนึ่งนะพี่พี่ ตีหลังมันไปทีหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนละ น่าจะเป็นโจรคนนี้แหละ ขโมยสมบัติของคนลับแลไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามีดออกมาก่อนนะ โอเค มา พร้อมแล้ว เดี๋ยวผมจะตามล่ามันเลยดีกว่า เมื่อกี้ผมเจอมันเดินขึ้นมาเมื่อกี้พี่ หายไปไหนวะ เฮ้ยไม่ได้จริงออกมา ไอ้โจรชั่วมึงแน่จริงมาออกมา มันน่าจะมัน มันน่าจะขโมยของคนลับแลไปนั่นแหละทุกคน ถึงมันได้วิ่งหนีผมสักขนาดนั้นอะ โหเมื่อกี้เนี่ยผมเอาไม้ตีเต็มๆเลยอะ เต็มๆหลังมันเลยนะ ทุกคนใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยผม จะดึง ผ้าปิดหน้าของมันนะครับผมอยากจะรู้นะว่า มันเป็นใครนะครับไม่รู้ว่าใช่คนในหมู่บ้านหรือเปล่า ผมว่าน่าจะไม่ใช่นะเพราะในหมู่บ้านแบบไม่มีนิสัยแบบนี้นะอาจจะเป็นพวก โจรป่านะครับ นะ โห เมื่อกี้เนี่ย ผมตีมันไม้หักเลย ผมตีแบบเต็มๆแรงเลยนะครับ หายไปไหนแล้ววะ มันวิ่งไวมาก นะในกระเป๋ามันนะไม่รู้ว่ามีอะไรของมันนะ มันวิ่งแล้วก็มันดังกิ้งกิ้งกิ้งแบบอย่างกับพวก สร้อยอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะพี่พี่ เดี๋ยว ไม่รู้ว่ามันมาเอาอะไรของมันนะ นี่นะผมตีไม้หักเลยนะไม้ท่อนนี้หักเลย นี่ทุกคน เจอไหม เหมือนมันมาเอาอะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะ โอ้โห ไม่รู้มันฝังอะไรของมันหรือเปล่านะครับ ถ้ามันไม่มาฝังก็มันน่าจะมาเอา น่าจะเป็นพวก ทองคำ ที่มันไปขโมยของคนลับแลนะครับพี่ๆมันน่าจะมาเอาไปนะ เมื่อกี้เนี่ยโอ้โห ผมว่าแล้วนะว่ามันต้องมาที่นี่แน่ๆนะครับทุกคน ไปไวมาก โห ก็ ขออภัยนะทุกคนนะที่ผมเนี่ยจับตัวมันไม่ได้นะ แต่ผมรู้แล้วว่าเป็นมันนะที่มันขโมยไปนะครับผมอยากจะเปิดหน้าให้พี่พี เอฟ ซี เนี่ยได้ดูกันนะครับ แต่มันไวมากไม่ยอม แต่ผมจับล็อกผมถามว่า มันได้ขโมยของคนลับแลไปหรือเปล่ามันไม่ตอบนะ ผมเนี่ยก็เลยผลักมันกระเด็นเลยนะครับ นะ ไม่รู้ไอ้กอลัมเนี่ยจะกลับมาตอนไหนนะ ต้องให้กอลัมเนี่ยจัดการแล้วนะเพราะไอ้กอลัมเนี่ยมันสามารถจับจัดการได้นะขนาดปอบไอ้กอลัมเนี่ยยัง จัดการได้เลยนะครับพี่ๆนะ มันน่าจะหนีไปไกลแล้วแหละมันคงไม่กล้ามาที่นี่ละ เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องกลับไปดูในเมืองลับแลนะครับที่ผม เจอนะครับ น่าจะกลับไปดูที่เมืองลับแลนะพี่ๆนะ ไม่รู้ว่ามันกลับไปตรงนั้นอีกหรือเปล่านะครับ ก็โอเคทุกคนครับก็คลิปนี้เนี่ย ขอจบเพียงเท่านี้นะผมก็ได้รู้แล้วนะว่ามันเนี่ยยังมาวนเวียนอยู่แถวนี้นะครับ แล้วก็มันเอาสมบัติไปนะครับ นะ โอเคพี่ๆก็คลิปนี้เนี่ยขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ รีบไปแจ้งนะว่าผมเนี่ยเจอ โจรนะครับที่ขโมยไปนะไม่รู้ว่าใช่คนเดียวกับที่เขาเจอหรือเปล่านะครับนะ โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม